ต้อนรับสู่เกมอะไรนะ Princess Doll อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะจำไม่ได้ เดี๋ยวลงชื่อไว้ให้ <laughs> เหมือนเดิม จำไม่ได้ นี่คืออะไรครับ อุยตาน่ารักจัง อุ้ยมีความน่ารักสูง แต่ว่าไม่มีเสียงเพลงได้ไง ถ้าไม่มีเสียงเพลงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่มอลลี่จะเปิดเพลงเอง แป๊บหนึ่ง ไม่มีเพลงได้ไงวะ อ่ะ พี่เปิดเพลงจากพี่เองก็ได้แล้วดูก่อน มีอะไรสวยๆแต่งบ้าง น่ารักมาก น่ารักสุดๆ น่ารักจังเลย ขาวไป ไม่เอา โอ้โห น่ากลัวจัง ก็ต้องประมาณนี้เนาะ คือจะแต่งแบบไม่ต้องดูโฆษณาน่ะเสียเวลา ก็ต้องขาวชมพูเนาะ อืมน่ารัก เอ้ย น่ารัก น่ารักดีนะ <laughs> น้องน้องเท้าชินามอน น่ารักจิว อันนี้น่าจะเป็นรองเท้าคุโรมิแบบ <coughs> ใส่รองเท้านี้ดีกว่า ใครที่อยากจะได้ที่มันพิเศษหน่อยก็ ไปดูโฆษณาเอานะ ใส่สร้อยอะไรดี โอ้ไม่มีสร้อยที่แบบเบอร์ ใส่เบอร์ ไม่จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะ โอเค <laughs> มีแว่นด้วยสาวแว่นค่ะสาวแว่น ไม่ต้องใส่หรอก เยอะไปมันก็ไม่สวย นี่น่ารักจัง นี่ใส่ข้างเดียวเท่ไปเลย ไม่ต้องใส่แล้วกันจบ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ห้อยกระเป๋าขนมปังนี่แหละ ที่น่าต้องการ โอเค ตามนี้ได้แล้วเสร็จแล้ว แล้วไงต่อ เรียบร้อย โอ้ดูมันให้ดูนี่แหละ นี่เดี๋ยวคนเขาก็รู้หรอกว่าพี่มอลลี่ดูแต่พวกเรซิน อ่ะ อ๋อมีด่านแบบนี้ มีฉากแบบนี้ด้วย อ่ะ เอ้ย สวย อันนี้แหละสวยแล้ว เอาอันนี้แหละ อืมเอ้ย น่ารักยัง มันต้องอันนี้เท่านั้น ว้ายตายแล้วเตียงโคตรน่ารักเลย ว้ายตายห่าแล้ว น่ารักมากเลย ว้าย นี่ อันนี้ละกันสวยๆแบบนี้ น่ารักถูกใจ มันถูกใจเจ๊ อันไหนเนี่ย ตู้ แววมันเป็นตู้แบบนี้เท่านั้นอุ้ยไม่ได้แล้วน่าเกลียดยังใหญ่ไปหรือเปล่า โอ้ตู้ใหญ่ไปนะ โอ้โคมไฟนี่น่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยตุ๊กตาขายอ้า <laughs> ไม่เลือกไม่ถูกเลยทำไงดีวะ โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้แบบในสถานการณ์แบบนี้เราไม่สามารถเลือกได้เลยนะ ลูกแกะก็น่ารักก็น่ารักทั้งสี่ตัวเลย เลือกไม่ได้เลย ไม่เป็นไรข้าจะเสียสละมาเอง เฮ้ยน่ารักไม่ไหวเลย โอ้ใจสั่นดุกดิกน่ารักจัง เอาน้องแมวมาด้วยอุ้ยอ้ายตายแล้วกดผิดอุ้ยตายแล้วนี่น่ารักจังเดี๋ยวพี่มอลลี่จะซื้อน่ารักคิว อุ้ยตายน่ารักทั้งสองตัวเลยทำไงดีวะ ขอเซนทันล่ะ อุ้ยอันนี้น่ารักจัง นี่มาวางไว้ ของฟรีน่ารักต้องเสร็จพี่มอลลี่อยู่แล้ว โอ้ แก้วน้ำตะมุตะมิ มีเชิดเอ้ยเค้กน่ากินเวอร์ คนเราต้องมีนมนะ ต้องมีนมหนึ่งกล่อง โอเคตามนี้ค่ะ เรียบร้อย สวยแล้วแล้วนี่อะไร โอ้ไปละ พี่มอลลี่จะไปละ โอเคตามนี้ค่ะเราไปเล่นดูแล้วกันนะน่ารักดีค่ะเดี๋ยวลงชื่อเกมไม่ให้จำชื่อเกมไม่ได้อะไร Lovely Doll อะไรสักอย่างค่ายเดียวกับ ที่พี่ลงอ่ะที่ยอดวิว สามพันสอง อ่ะ